สวัสดีค่ะม่วยข้าวปลูกค่ะ วันนี้นะคะเราก็พามาเยี่ยมชมแปลงกันอีกแล้ว แต่ว่าวันนี้เราพามาเยี่ยมแปลงทดสอบข้าวหอม 98 หรือหอมฟุ้งนะคะ ต้องบอกค่ะว่าอากาศดีมาก แล้วเรากำลังจะเกี่ยวนี่ค่ะ เกี่ยวข้างหลังว่า วันนี้วันที่ 22 เนาะ 22 ตุลาปี 67 นะคะ เราก็จะทำการเกี่ยวกันว่าเราจะเกี่ยวแล้วได้เท่าไหร่ผลผลิตดีไหมต้องบอกค่ะว่าแล้วเราก็ข้ามฝั่งมาอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งถนนนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นตัวหอม 98 เหมือนกัน เราก็จะเป็นเอาแปลงเนี้ยเป็นแปลงเช็คโดยที่เราจะเก็บคัดรวง คัดรวงยังไงอ่ะเดี๋ยวเรากลับกล้องให้ดูนะคะ คัดรวงแบบไหนนี่ค่ะ ลักษณะข้าวหอม 98 เนี่ยเป็นข้าว 95 วันถึง 100 วัน ก็คือมีกลิ่นหอมอ่อนๆเป็นข้าวนุ่มไม่ไวต่อช่วงแสงนะคะ ไม่ไวต่อช่วงแสง อันนี้ลักษณะ 1 รวงนะคะ 1 รวง อันนี้ 1 รวง แต่เราก็จะมีการเลือกลักษณะที่มาว่า 1 รวงที่เราจะเลือกคัดเป็นแม่พันธุ์ใหม่เนี่ย เราเลือกยังไงอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูแบบนี้ นี่ค่ะ เมื่อกี้เราดูแบบนี้แล้วเนาะ เมื่อกี้เราเห็นแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้เราเกี่ยวปกตินะคะ แต่ว่ารวงที่เราจะคัดนี่ค่ะ นี่คือรวงที่เราจะคัดขึ้นมา เห็นไหม คือเม็ดไม่ได้สั้น แต่ละแงถี่รวงยาวเหมือนเดิม ดูละแงค่ะ ละแงถี่รวงยาวเหมือนเดิม เดี๋ยวเราให้เปรียบเทียบรวงที่เราจะคัดเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เราให้เปรียบเทียบเป็นไงคะ อยากให้เห็นจริงๆ อยากให้เห็น ช่วงนี้ยังสามารถมารับชมแปลงหอม 98 ได้นะคะ มารับชมแปลงที่หอม 98 ได้ นี่ค่ะ เมล็ดยาวเหมือนกัน แต่ความละแงถี่ต่างกันเลย เห็นไหมคะ ต่างกันเลย เราก็เลยอยาก เรา คือณตอนนี้เราก็เดี๋ยวประมาณอีกสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยค่ะ เราผูกไว้ละ เนี่ยค่ะ เราเจอก่อน เราก็จะผูกไว้ก่อน แล้วก็ให้เขาแก่เพิ่มขึ้นกว่านี้อีกสัก 7 วัน อย่างเงี้ยค่ะ 7 วันเพื่อที่จะทำการวางลายรวงใหม่ วางลายรวงใหม่ยังไง ก็คือวางรวงที่สำหรับแบบ ทำต้นใหม่ ทำแม่พันธุ์ใหม่ อย่างเงี้ยค่ะ คือที่เราจะเก็บเนี่ยนะคะ นี่ค่ะ สวย ดูเม็ดค่ะ เม็ดยาว เม็ดยาวละแงถี่รวงยาว นี่นะคะ อันนี้เป็นข้าวหอม 98 นะคะ เป็นข้าวไม่ไวต่อช่วงแสงนะคะ เป็นข้าวไม่ไวต่อช่วงแสง สามารถเพาะปลูกได้ทั้งปี ฤดูกาลที่ชอบคือฤดูกาลที่หนาวนะคะ ชอบหน้าหนาวค่ะ ผลผลิตจะอยู่ที่ประมาณ 800 ถึงตัน 2 ขึ้นอยู่ตามฤดูกาลและการดูแลด้วยนะคะ แล้วก็อายุไม่ค่อยเพี้ยนค่ะ อายุก็ที่เคยทำหน้าหนาวหนาวจะจัดเลยอยู่ 102 วันนะคะ นับจากวันปักดำ นี่ค่ะ อันนี้คือหอม 98 เม็ดยาวมาก ดูค่ะ สวยจริง สวยจัง อ่ะ เดี๋ยวจะหาว่า ไม่มีของจริงให้ดูมาได้เลยค่ะ ช่วงนี้มาได้เลยนะคะ เราเปิดรับดู 10 วันค่ะ ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ